สวัสดีเด้อเจ้า Tutaphafan ค่ะ มาจ้ะ มาดื่มกาแฟดำเกย Tutaphafan หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอ่ยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิบอกว่า มาเด้อจ้ะเด้อ มากินกาแฟดำเกย Tutaphafan ค่ะ อยู่นำเนอเฮือนนะจ้า ตอนเช้าๆค่ะ มาค่ะ มาไว้นะพาหูบกาแฟ มีแฮงมีแฮงจ้ะ มาบัดนี้ก็ค่อยๆดื่มไปเด้อ ค่อยๆกินไปจ้ะ เว้าเมื่อกี้นี้พันแฟนเอ้ยเพิ่นนั่งหัวอยู่ ข้างๆมันก็อยู่นำข้างอยู่ค่ะ อ่านหนังสือพิมพ์ นี่ค่ะ กาแฟดำตอนเช้าๆกับนี่ค่ะ พี่กล้วยหอมด้วยจ้า แซ่บเลยค่ะนี่ คำพูดเลยยังบ่ลองก็ลองหมดเนื้อแซ่บนี่ หอมปากนุ่มปาก พี่กล้วยก็คือพลังงานสูงนะคะ ตอนเช้าๆเนี่ย สารอาหารก็ครบสูตรค่ะ คลิปนี้ก็กาแฟดำกับ Tutaphafan มาจ้ะ กาแฟดำวันละ ตอนละห้านาทีเนาะค่ะเนาะตอนเช้าเนาะนี่ค่ะ นั่งกินกาแฟนี่ก็คุยกันนำไปนำนี่ก็ประมาณห้านาทีค่ะ พอเหมาะ เจอกันคลิปหน้าได้จ้า สวัสดีค่ะ